วัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินที่เราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะมีเนื้อที่ 4 ไร่นะคะ เราจะแบ่งแปลงขายนะคะ แปลงละ 1 ไร่นะคะ หรือแปลงละ 400 ตารางวา มีทั้งหมด 4 แปลงนะคะ โซนที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ คือโซนบริเวณแปลง A1 และ A2 นะคะ แปลงละ 400 ตารางวานะคะ ซึ่งหน้ากว้างแต่ละแปลงนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 17.56 คูณ 91.12 เมตรนะคะ และฝั่ง B นะคะก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แต่วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาเยี่ยมชมฝั่งโซน A ค่ะ ฝั่ง B ก็จะมี 2 แปลง B1 B2 ฝั่ง A ก็จะมี A1 A2 นะคะ ส่วนผังและราคาโปรดติดตามนะคะ เร็วๆนี้นะคะ เมื่อวานนะคะก็ได้มีการรังวัดแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ โปรดติดตามนะคะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะ ของที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ สภาพเดิมนะคะก็จะเป็นแปลงแบบนี้เลยค่ะ ท่านใดอยากได้ที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ ก็ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ โปรดติดตามผังและราคาต่อไปค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ